สวัสดีครับ ผมสุพจน์ สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko ก็เป็นคลิปที่ 13 นะครับ ก็จะมาต่อเรื่องของเวลากันนะครับ เดือนก่อน ภาษาฮกเกี้ยน เต็นโกเกะ ภาษาจีนกลาง 上个月 ภาษาอังกฤษ last month เดือนหน้า ภาษาฮกเกี้ยน อ่าวโกเกะ ภาษาจีนกลาง เซี่ยเกอเย่ ภาษาอังกฤษ next month ปีนี้ ภาษาฮกเกี้ยน กินหนี ภาษาจีนกลาง จินเหนียน ภาษาอังกฤษ this year ปีหน้า ภาษาฮกเกี้ยน หม่าหนี ภาษาจีนกลาง หมิงเหนียน ภาษาอังกฤษ next year ปีกลาย ภาษาฮกเกี้ยน กู่หนี กู่นี้แปลว่าปีเก่านะครับ ก็ปีที่แล้วนี่นะครับ จีนกลาง ชี่เหนียน ภาษาอังกฤษ last year ช่วยกดไลค์ กดแชร์ที่ใต้วิดีโอนี้ และกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกกระดิ่งที่มีปีก เมื่อมีการลงคลิปใหม่ๆ จะได้ส่งข้อความเตือนให้ ขอบคุณครับ จากสบู่ Sujiko สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก 45 บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ